สวัสดีค่ะทุกท่านนะคะ อยู่กับรายการคลื่นชุมชนถนนปลอดภัยค่ะ ซึ่งเป็นความร่วมมือระหว่างสำนักงานเครือข่ายลดอุบัติเหตุ สสส สมาคมสื่อช่อสะอาดและสถานีโทรทัศน์เคเบิลทีวีช่อง สามสิบเจ็ด เอช ดี นั่นเองค่ะ ทุกท่านอยู่กับดิฉันค่ะ ออนอุมาสิงห์กวางค่ะ และวันนี้นะคะเราก็มีผู้ที่จะมาร่วมพูดคุยกับเรากับเรานะคะ ตลอดเรียกว่าตลอดรายการเลยนะคะ ขอต้อนรับค่ะ ผู้อำนวยการสำนักงานเครือข่ายลดอุบัติเหตุท่านผอ.พรหมินทร์กันทิยะค่ะ สวัสดีค่ะผอ.
สวัสดีครับคุณอนุมาสวัสดีท่านผู้ฟังและผู้ชมทุกท่านครับสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะนะคะ แล้วก็นี่อีกเป็นอีกหนึ่งสัปดาห์นะคะ ที่เรายังคงเกาะติดสถานการณ์รวมถึงปัญหาอุบัติอุบัติเหตุทางถนนที่เรียกได้ว่าเรายังคงละเลยไม่ได้หรือว่าปล่อยวางไม่ได้เลยค่ะ เพราะว่าปัญหาอุบัติเหตุทางถนนนั้นมีแล้วก็เกิดขึ้นได้ทุกวันเลยค่ะ
ครับก็ จะว่าปล่อยวางหรือละเลยนี่ผมคิดว่าเมียคงไม่มีแน่ๆนะครับเพราะว่าที่
ค่ะ
สี่สิบห้าสิบ ปีที่ผ่านมาเนี่ยตั้งแต่ผมเกิดมาผมก็เห็นปัญหานี้มาโดยตลอด
ค่ะ
เรายังไม่มีวันที่จะคลี่คลายนะครับ ก็ยังคงต้องตรึงกำลังใช้คำว่าตรึงกำลังนะคนที่จะรอดได้ก็คือคนที่ใส่ใจเท่านั้นนะครับเพราะว่าปัญหาบ้านเรานี่ค่อนข้างจะรุนแรงแล้วก็เป็นปัญหาที่สลับซับซ้อนนะ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ทุกคนต้องตระหนักครับ
ค่ะ แล้ววันนี้นะคะ เราก็เรียกว่าเกาะติดค่ะ เกี่ยวกับปัญหาอุบัติเหตุทางถนน โดยเฉพาะอย่างยิ่งทางข้ามทางม้าลายที่ที่ผ่านมานะคะ เราก็ได้มีเขาเรียกว่ามีข่าวคราวนะคะ ความสูญเสียนะคะ ทุกท่านอาจจะทราบก็คือในกรณีของหมอกระต่าย และอีกหลายๆท่านนะคะ ที่เรียกว่าเสียชีวิตนะคะ จากการเดินข้ามทางม้าลายนะคะ หรือว่าเป็น หรือว่าอยู่ริมถนนนะคะ ก็เกิดอุบัติเหตุได้อะค่ะ เราจะมีการเกาะติดแล้วก็เจาะลึกเกี่ยวกับปัญหานี้และทางออกเรื่องนี้กันค่ะ
ครับก็อย่างที่ผมเคยเรียนไว้ครับท่านผู้ฟังท่านผู้ชมครับ คือปัญหาการข้ามถนนในบ้านเราเนี่ย รวมทั้งคนเดินเท้าเนี่ยเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นมาอย่างต่อเนื่องและยาวนาน นะสถิติในแต่ละปีเนี่ยเรามีคนที่ถูกรถชนนะหรือเดินถนนแล้วไม่ปลอดภัยเนี่ยอยู่ราวๆประมาณร้อยละสิบนะของตัวเลข เฉลี่ยในหนึ่งวันเนี่ยทุกวันนี้เราตายกันอยู่ที่ประมาณ สามสิบห้าถึงเจ็ดสิบ รายต่อวันนะก็แปลว่ามีประมาณ สามถึงเจ็ด คนนะที่ ที่ตายจากการที่ถูกรถชนนะครับจากการที่ข้ามถนน ยิ่งเป็นพื้นที่ถนนในต่างจังหวัดนะฮะยิ่งเยอะเลยเพราะว่าในต่างจังหวัดเนี่ยสภาพถนนมันค่อนข้างจะกว้างแล้วก็ มีปัญหาเรื่องไฟส่องสว่าง ประกอบกับรถในต่างจังหวัดก็ขับกันเร็วนะแล้วก็ผู้สูงอายุก็ดีเด็กก็ดีเนี่ยถูกเฉี่ยวชนได้ง่ายนะฮะ แม้กระทั่งเมืองกรุงเองนะบ้านเมืองหลวงเราเนี่ยก็คนเดินเท้าก็ไม่ปลอดภัยนะอันนี้มีข่าวคราวมาเป็นประจำนะ สำนักงานเครือข่ายลดอุบัติเหตุสสสเนี่ยเราก็ได้เสนอข้อมูลนี้
อืม
ไปยังศูนย์บริการความถนนมาโดยอย่างต่อรองนะอย่างต่อเนื่อง
ค่ะ ค่ะ
ว่าให้จับตาดูให้ดีนะ อย่างกรุงเทพเนี่ยผมเสนอมาหลายปีแล้วเพราะว่าในช่วงเทศกาลเนี่ยชัดเลย
อืม
สูงอายุออกมาซื้อกับข้าวกับปลาในถนนโล่งรถชนเนี่ยนะแล้วก็ก่อนหน้านั้นก็เคยมีนะนักข่าวนะของแกรมมี่นะลงจากตึกมาเลยแต่เช้า
ค่ะ อ่าใช่ค่ะ อันนั้นก็เดินข้ามถนนเหมือนกันก็โดนรถชน
ก็ เดินข้ามถนนเหมือนกันนะล่าสุดอย่างที่คุณอนุมากล่าวนะแม้กระทั่งหมอเองนะ
ค่ะ
ก็ข้ามทางม้าลายด้วย การตายบนทางม้าลายเนี่ยไม่ใช่เพิ่งเกิดนะคุณอนุมา
ค่ะ
เกิดขึ้นมานานมากแล้วเกิดขึ้นมาบ่อยแล้วก็เป็นที่ถกเถียงกันมาแล้วว่าตกลงม้าม้าลายบ้านเราเนี่ย
ปลอดภัยจริงไหม <chuckles> ค่ะ
มัน เออ บางคนก็ตั้งชื่อว่าทางทางม้าตายนะ
อืม
คือตายจนโดนทั้งทับจนเป็นเส้นขาวๆติดบนถนนนั่นแหละนะ
ค่ะ ค่ะ
ก็เนี่ยยังถือว่าต้องเร่งแก้ไขเพราะฉะนั้น เคยมีปรากฏการณ์อันหนึ่งที่ผมเคยเล่าให้ฟังนะว่ามี ฝรั่งต่างชาติมาข้ามสะพานข้ามทางม้าลาย
ค่ะ
แถวๆตลาดโบเบ้นะฮะ ก็พยายามกลุ่มกทมก็พยายามจะจะหาทางที่ช่วยเขาข้ามถนนได้ข้ามยังไง ก็ได้เอาหลักจากยุโรปมาทำนะเอาธงมา เอาธงมาปักสองข้าง
อืม อืมคล้ายๆข้างหลังค่ะ
ถ้า เอ่อใครจะข้ามก็ ดึงธงขึ้นแล้วก็
ค่ะ
ยกธงโบกแล้วก็
อืม
เอาอีกธงที่สะโบกสะบัดแล้วข้ามไป ไปปักอีกฝั่งหนึ่งก็สลับกันนะมีกล่องเสียบไว้
ค่ะ
แต่ที่ไหนได้ตอนนั้นนะเราเราพบว่า คนถูกชนคาธงเลย
อืม
นะ
เพราะคนขับไม่รู้ว่าธงนี่คืออะไร
ขณะที่ข้ามทางอยู่ ใช่คือคือบ้านเราเนี่ยยังใส่ใจเรื่องการเดินเท้าเนี่ยน้อย
ค่ะ
ก็เราเรามีปัญหาเรื่องการกลับด้านความคิดนะที่เป็นสากล คือ การเรียงลำดับความสำคัญบนถนนเนี่ยคุณอนุมา ถ้าเป็นประเทศในแถบยุโรปหรือประเทศที่เขาเจอปัญหานี้มาก่อนเราแล้วเขาตายมาก่อนเรานะ
ค่ะ
เขาจัดใหม่เลย
อืม
เขาถือว่าเขาเรียงให้คนเดินเท้าเป็นเบอร์หนึ่ง เพราะเขาถือว่าเป็นคนที่เปราะบาง นะคือไม่มีอะไรป้องกันนะพูดง่ายๆแล้วก็การจะข้ามมันก็ต้องต้องใช้เวลาแล้วก็มีความลำบากเพราะฉะนั้นเขาเลยเรียงความสำคัญว่า เมื่อมีการใช้ถนนเนี่ยคนเดินเท้าจะต้องได้รับความสำคัญเป็นอันดับหนึ่ง รองลงมาก็คือคนที่ใช้จักรยาน นะ รองลงมาก็คือคนที่ใช้มอเตอร์ไซค์ แล้วก็ตามมาด้วยรถยนต์รถเก๋งรถกระบะปิกอัพแล้วก็รถบรรทุกคือหมายความว่าเขาเรียงลำดับให้ให้คนเดินเท้าได้รับความสำคัญเป็นเบอร์หนึ่งนั่นแปลว่าไงฮะแปลว่าตัวบทกฎหมาย ข้อปฏิบัติต่างๆมันก็จะมีการปรับปรุงและแก้ไข ว่าเวลาคุณเห็นคนเดินเท้าเนี่ยคุณต้องหยุดนะ
ค่ะ
เห็นไหมมันต้องหยุดเป็นหน้าที่ของรถต้องหยุดหยุดให้คนเดินเท้าข้ามถนน แต่บ้านเรานะเนื่องจากว่าเราพัฒนาประเทศมาแบบ แแบบ เอ่อถูกันมานะพูดง่ายๆนะไม่ได้เรียงลำดับนะฮะใครอยากทำอะไรก็ทำนะก็เลยทำให้
ค่ะ
เอ่อตอนนี้พฤติกรรมการไม่ไม่ยอมเอื้ออาทรการไม่ยอมคือการ เร่งรีบอะไรต่างๆเนี่ยกลายเป็นว่าทำให้
ค่ะ
ลำดับความสำคัญตรงนี้หายไปหมดเลยนะตอนนี้กลายเป็นว่าจะข้ามถนนนี่คนข้ามเนี่ยกลายเป็นต้องรอ รอยังไม่พอนะบางรายถูกบิดแบบบิดบิดแต่ไล่ บอกว่าอย่าข้ามนะ อย่างเงี้ยซึ่งซึ่งกลายเป็นเรื่องใหญ่ของประเทศนะถ้าเราไม่แก้เรื่องนี้ถ้ารัฐบาลไม่แก้เรื่องนี้นะคนไทยจะตายจากการถูกรถยนต์เหยียบบนถนนเนี่ยอีกมหาศาลในแต่ละปี
ค่ะค่ะ ค่ะเพราะว่าจากข้อมูลกระทรวงสาธารณสุขก็ได้เผยตัวเลขรายงานย้อนหลังว่าสิบปีที่ผ่านมาเนี่ยค่ะนะคะพบตัวเลขอยู่แล้วว่าผู้เสียชีวิตของคนเดินเท้าอะค่ะเสียเสียชีวิตเนี่ยเฉลี่ยสูงถึง หนึ่งพัน รายต่อปี แล้วก็เกือบครึ่งนะคะเป็นสาเหตุมาจากรถมอเตอร์ไซค์ชน และหนึ่งในสามก็เกิดพื้นที่ในกทมนี่คือรายงานย้อนหลังที่มาประกอบกับที่ผอ.พูดเมื่อกี้ค่ะว่ามันมีความเสี่ยงสูงและยังคงเสี่ยงต่อเนื่อง
อืม ใช่เพราะว่ายิ่งยิ่งมีรถเยอะยิ่งมีความหนาแน่นของคนเดินเท้าเยอะเนี่ยก็ยิ่งจะตายเยอะนะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วแล้วในกทมเนี่ย เราเราเราดูดูผิวเผินดูเหมือนคนเข้ามาอยู่เยอะแล้วจะเห็นอกเห็นใจกันนะ แต่ความเป็นจริงไม่เลยฮะแข่งแย่งกันชิงดีชิงเด่นกันแล้วรวมถึงการเร่งรีบสูงมากนะ
อืม ค่ะ
อย่างคนต่างจังหวัดเนี่ยมาอยู่กทมเนี่ยกลายเป็นคนใจร้อนเลยก็มีนะบางคนเนี่ยขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ยเบียดซ้ายเบียดขวานะ เอ่อผมนั่งแท็กซี่แต่ละครั้งเนี่ยก็โดนมอเตอร์ไซค์แซงบีบทั้งซ้ายทั้งขวาแล้วโอ้โหตกใจพอสมควรเพราะว่าอะไรเพราะว่า
ค่ะ
เขาเขารีบนะแล้วก็แล้วก็การระมัดระวังก็มีน้อยลงนะ
ค่ะ
ดังนั้น ยิ่งมีประชากรรถมากเท่าไหร่ยิ่งมีคนใช้ถนนมากเท่าไหร่ยิ่งเสี่ยงต่อการถูกชนบนถนนโดยเฉพาะคนเดินเท้าครับ
ค่ะ ค่ะแต่เราเรียกว่าช่วงนี้นะคะเรียกว่าเราก็ได้รับข่าวดีที่ผู้หลักผู้ใหญ่ผู้บริหารประเทศเราค่ะผอ.เห็นความสำคัญนะคะไม่ว่าจะเป็นทางรัฐบาลรวมถึงทางกระทรวงมหาดไทยด้วยท่านมทหนึ่งก็เรียกว่าขานรับนโยบายนี้ด้วยอะค่ะ
ครับ ก็ ไม่ขันรับได้ยังไงอะนะ ก็เพราะว่าหลายฝ่ายจี้กันทุกวันนะนะว่าต้องแก้ต้องแก้นะ
ค่ะ
จะปล่อยคนไทยตายแบบนี้ไม่ได้นะจะปล่อยให้คนยากคนจนเนี่ยคนเดินเท้าเนี่ยมาตายบนถนนแบบนี้ไม่ได้นะ รัฐบาลก็จำเป็นต้องทำนะฮะ เพราะว่าจริงๆแล้วก็ควรทำมานานแล้วด้วยนะครับ ก็ล่าสุดผมเห็นมีทั้งดันเข้าไปสู่ครม.นะ แล้วก็หลังจากมีมติครม.ออกมาก็มีการออกคำสั่งกระทรวงมหาดไทย
อืม
แจ้งไปยังผู้ว่าราชการจังหวัดทุกแห่งทั่วประเทศ
ค่ะ โอ้
แต่ว่าก็อย่าไปชะล่าใจนะครับ ผมมีมติครม.ในในที่ทำงานผมเป็นกระสอบนะฮะ
ค่ะ
มีคำสั่งกระทรวงมหาดไทยเนี่ยมีถ้าเป็นแฟ้มก็ท่วมหัวแล้วนะฮะที่สั่งลงไปนะ
ค่ะ
แต่ไม่รู้จะทำจริงหรือเปล่านะเพราะว่าบ้านเราเนี่ยมันออกแบบระบบ
ค่ะ
มันไม่ได้สัมพันธ์กับ
ค่ะ
ปัญหาสักเท่าไหร่
อืม
วันนี้เจ้าของถนนเนี่ยผมที่ผมฟังเนี่ยยังเงียบอยู่เลย
อืม
นะผมเห็นคนที่ไม่ใช่เจ้าของถนนมาพูดกันจังเลยตอนนี้นะพวกนักวิชาการนักสังคมนักสิ่งแวดล้อมออกมาเคลื่อนไหวกันนะครูบาอาจารย์หมอออกมาพูดกันหมดนะแต่คนที่ยังไม่ออกมาพูดเลยก็คือเจ้าของถนน
ค่ะ
นะกระทรวงคมนาคมโดยเฉพาะขนส่งนะจะออกมาจัดการยังไงกับใบขับขี่คนที่ขับรถแบบนี้นะ
อืม ค่ะ
ยังไม่พูดเท่าไหร่
แต่เขาเร็วๆนี้เขาก็มีเรื่องของ
นะ
เอ่อ เรื่องของตัดแต้มออกมาใช้แล้ว แต่ยังไม่ได้ใช้ครอบคลุมค่ะผอ.นะคะ จะเป็นพวกของในรถของรถ เอ่อ สาธารณะ คนขับรถเป็นแบบนี้มากกว่า ซึ่งจะน่าน่าจะโอกาสต่อไปน่าจะมีเริ่มค่ะ
อันนี้ขยับมาเป็นสิบยี่สิบปีแล้ว ขยับมาสิบยี่สิบปีแล้วฮะขยับไปถึงไหนเลยครับ
ค่ะ
กว่าจะสำเร็จผมไม่รู้จะเมื่อไหร่นะเจ้าของถนนอย่างกรมทางหลวงเนี่ยทางหลวงชนบทวันนี้คุณมีทางม้าลายคุณมีทางข้ามสักกี่จุด
อืม ค่ะ อืม
นะคุณรู้ปัญหาไหมแล้ววันนี้
เขาหลายพื้นที่ตื่นตัวไปสำรวจกันแล้วนะคะผอ.หลายพื้นที่ก็ไปสำรวจนะคะ
เตรียมจะขยับยังไง
มีการตื่นตัวแล้วก็ไปสำรวจว่าเออจังหวัดตัวเองก็มีกี่จุดและต้องการปรับปรุงแก้ไขแบบไหนเขาก็มีการมีการตื่นตัวกันแล้วกับเรื่องนี้
ก็ ใช่ คือคือตอนนี้ โดยโดยกลไกแนวดิ่งเนี่ย
ค่ะ
กลไกแนวดิ่งก็คือหมายความว่าทางสปทกลางเนี่ยโดยท่านอนุพงษ์เผ่าจินดามทหนึ่งเนี่ยท่านได้สั่งการแล้วว่าให้สปทจังหวัด
ค่ะ อืม
สปทอำเภอ
ค่ะ
สปทท้องถิ่นทั่วประเทศนะออกไปทำการสำรวจและทำการปรับปรุงแก้ไขในเชิงนโยบายผมว่าผมเห็นด้วย
อืม
อย่างยิ่ง
ค่ะ
ในการที่จะต้องมีการมอบหมายสั่งการนะแต่ที่ผมเป็นห่วงก็คือว่าเมื่อท่านมอบหมายสั่งการไปแล้วเนี่ยใครจะตามไปดู
อืม
ใครจะมีระบบมาจัดทำรายงานและใครจะออกไปประเมินนะเพราะกลไกของรัฐเนี่ยเวลาสั่งทีก็ทำทีหนึ่งนะแล้วเวลาผู้บริหารเขาไม่ได้จ้ำจี้จ้ำไชก็เฉยบางแห่งก็ไปสำรวจเหมือนกันแล้วก็มากองกลับมาว่าก็มีอยู่เจ็ดแห่งเนี่ยจะให้ทำอะไรนะมีเงินไหม
สุดท้ายรองบไหมคะสุดท้ายก็ต้องรองบประมาณ
ท้ายสุดกลับมา รองงบเออ แล้วช่วงระหว่างรองบเป็นคนไทยก็จะตายเพิ่มอีกทั้งที่งบถูกใช้เรื่องอื่นเยอะเลยคือคือเราไม่ได้จัดสรรงบประมาณสำหรับการสร้างความปลอดภัยนะฮะ
ค่ะ
เราเราจัดสรรงบประมาณไปขยายถนนไปไปตัดถนนใหม่นะอย่างอื่นค่อนข้างเยอะซึ่งเป็นตัวเลขมหาศาลไงเป็นตัวเลขเป็นหลักแสนล้านไงแต่ไอ้เรื่องการปรับปรุงซ่อมแซมการบำรุงรักษาเนี่ยมันไม่ได้รับการจัดสรรอย่างเพียงพอนะ
ค่ะ
ผมเนี่ยสังเวชใจมากเลยบางแห่งที่ที่ผมไปถามเจ้าที่ที่ดูแลถนนนะว่าไอ้การตัดแต่งสิ่งแวดล้อมการตัดหญ้าทำไมคุณไม่เอาเครื่องมาตัดทำไมต้องปล่อยให้มันเผาชาวบ้านเผาหรือบางรายลงมือเผาเองด้วยซ้ำนะ
ค่ะ
เพราะว่าผมดูแล้วเนี่ยเป็นลักษณะของเจ้าหน้าที่เนี่ยมาเผาอะ
อืม
เขาบอกว่ามันไม่มีงบ มันประหยัดค่าใช้จ่าย ซึ่งตรงนี้ผมสังเวชใจมากเลยว่า ถ้ากลไกของรัฐเรายังออกแบบระบบแบบนี้นะฮะไม่จัดระบบการบำรุงรักษาดูแลอย่างถูกต้องอย่างปลอดภัยเนี่ย ท้ายสุดมันก็คนที่ได้โอกาสพื้นที่ที่เขาห่างไกลเนี่ยโดยเฉพาะ ที่เรียกว่าไกลพื้นที่ทั้งหลายเนี่ยก็จะถูกละเลย
ค่ะ อืม
นะ
ค่ะ
ก็ก็ลอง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 ตามมาดูนะมติครม.แต่ละข้อเนี่ยผมว่าน่าสนใจน่าสนใจ
ค่ะ ค่ะซึ่งล่าสุดเองมติของศูนย์ถนนเองก็ได้สั่งการให้แต่ละจังหวัดที่ผอ.บอกค่ะโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของการสร้างกระแสการรับรู้การการปลุกจิตสำนึก ให้กับคนใช้รถใช้ถนนให้หยุดให้กับคนเดินข้ามแล้วที่สำคัญตอนนี้หลายพื้นที่อะค่ะผอ.เขาก็มีการทาสีใหม่แล้วนะคะจากของเดิมอาจจะเป็นสีขาวใช่ไหมคะตอนนี้เป็นสีแดงหมดแล้ว
อืม ก็ก็ถือว่าดีนะเป็นการตื่นตัวที่ดี
ค่ะ ค่ะ
เพียงแต่ว่าไอ้ที่ดีที่ว่าเนี่ยมันทำชั่วคราวหรือเปล่า นะแล้วตกลงอธิมาทาโชว์เนี่ยมันทากี่จุดมีกี่จุด
ค่ะ
นะ คือคือ เราอาจจะมีทางข้ามอะเยอะแยะไปหมดนะแต่เวลาเอามาทำข่าวเวลาเอามาโชว์เนี่ยทำสองจุด นะ เลือกเอาที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่สะดวกนะอันนี้ก็ไม่ว่ากันนะแต่ว่า ทางที่ดีต้องให้ครอบคลุมปัญหา แล้วก็กระจายกัน
อืม
เจ้าของถนนเนี่ยผมอยากจะบอกอย่างนี้
ค่ะ
จริงๆแล้วถ้าถ้าคุณมีเกณฑ์มีมาตรฐานที่ชัดเจนนะ ก็ทำไม่ไหวเนี่ย น่าจะเปิดโอกาสให้ภาคเอกชนหรือภาคสังคมเข้าไปช่วยได้บ้าง นะ
ค่ะมีหลายมีหลายองค์กรมีหลายหน่วยงานที่เขาเขาอยากจะเสนอตัวช่วยนะคะ
ไม่ไม่ใช่ว่าอะไรอะไรก็เป็นถนนของฉัน เออมีเยอะแยะฮะมีเยอะแยะฮะมีภาคเอกชนหลายเจ้าเลยนะปีที่แล้วเนี่ยเราหอบเงินขึ้นหอบเงินล่องนะจะเอาไปช่วยทำนะแต่เจ้าของถนนก็ยึกยักยึกยักนะฮะ
ค่ะ
ก็ถ้าจะทำก็เอาเงินมาให้ฉันฉันจะทำเองอย่างเงี้ย เราก็มีความรู้สึกเป็นห่วงว่า เออถ้าเรามีเกณฑ์และมาตรฐานที่ชัดเจนเนี่ยเราน่าจะเปิดโอกาสให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาทำ แต่ก็ไม่อยากทำแบบลวกๆนะ
ค่ะ
เอ่อต้องเรียนท่านผู้ฟังท่านผู้ชมไว้ด้วยนะว่าการทาสีเส้นถนนเนี่ย มันไม่ใช่ใช้สีน้ำพลาสติกหรือสีน้ำมันทำนะ ไม่ใช่ใช้สีทาบ้านทั่วไปทำนะ
เราเห็นเป็นสีขาวสีแดงกันนะคะที่เราเห็นสีขาวสีแดงกันชัดเจนที่ปรับปรุงล่าสุดนี้
อย่าไปเข้าใจผิด ใช่ครับ ครับวัสดุต้องได้เกณฑ์มาตรฐาน และการทำนี่จะต้อง มีการกำกับดูแลควบคุมโดยผู้ที่ชำนาญการ
ค่ะ
นะ ก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งสีขาวเนี่ยที่ท่านเห็นนี่เนี่ย ที่เป็นไหลทางก็ดีเส้นแบ่งกึ่งกลางถนนสีเหลืองก็ดีเนี่ย
ค่ะ
เขาจะนิยมใช้สีเทอร์โมพลาสติกนะครับ สีที่ ใช้ความร้อนในการ ทาหรือว่าใช้ความร้อนในการที่จะขีดสีตีเส้น แต่ถ้าเป็นสีประเภทขาวแดงที่เอามาทำ เอ่อ ทางม้าลายเนี่ย
ค่ะ
ก็ต้องเป็นคุณสมบัติเฉพาะเขาเป็นสีจราจรนะสีจราจรเหมือนกัน มีลักษณะเป็นเทอร์โมพลาสติกเหมือนกันแต่อาจจะคุณภาพไม่ได้
ค่ะ อืม
มากเท่านะแต่ถ้ายิ่งเป็น สีที่ต้องใช้ความชัดเจนแล้วก็ใช้ความทนทานนานกว่านั้นอีกเขาจะมีการผสม ผสมผงแก้วหรือว่าซิลิก้าลงไปอีก ซึ่งเวลาทำจริงๆเนี่ยต้องใช้เครื่องพ่นทำความร้อนเลยนะ อันนี้ก็แล้วแต่ว่าแต่ละแห่ง มีงบประมาณแค่ไหนแล้วก็มีคนเข้าใจเรื่องนี้เพียงใด
ค่ะ ค่ะ
แต่อย่าใช้สีผิดประเภทนะฮะเคยจำได้ไหม
อืม
จำได้ไหมที่ที่จังหวัดน่านเคยตีเส้น ถนนคนเดินทีนึง ทางทางวิ่งมอเตอร์ไซค์ทีนึง
อ๋อใช่ค่ะ <chuckles>
นะ เทสีแดงลงไปเต็มถนนนะ ท้ายสุดได้ลอกออก
อืม
นะเพราะว่า มันใช้สีผิดประเภท
ค่ะ
นะ
อาจทำ อาจทำให้ถนนลื่นเวลาฝนตกด้วยซ้ำเกิดอัน
แล้ว ใช่
อันตรายขึ้นอีก
สีน้ำมันเนี่ยสีอะคริลิกเนี่ยห้ามเด็ดขาดเลยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
สีน้ำมันและสีอะคริลิกเนี่ยห้ามเด็ดขาดเลย เพราะว่าถ้าคุณไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญทางถนนทางวิศวกรรมจราจรคุณเอาไปใช้เนี่ย อันตรายถึงชีวิตนะครับมันทำให้ถนนลื่นนะ
ค่ะ อืม
แล้วก็การยึดเกาะจะไม่ดีแล้วก็ การแบ่งถนนการอะไรมีอะไรต้องอาศัย ขนาดถนนประกอบด้วยนะฮะ มันต้องมีศาสตร์ด้านนี้พอสมควรทางที่ดีนะครับปรึกษาเจ้าของถนนนะ
อืม ค่ะ
ขออนุญาตปรึกษาเจ้าของถนนเลย อันนี้กลับมาทบทวนเรื่องเจ้าของถนนนิดนึง เจ้าของถนนเนี่ยตอนนี้มีอยู่สี่กลุ่ม นะ
มีใคร มีใครบ้างคะที่
ที่จริง
ที่ต้องเน้นย้ำ
ที่จริงก็กลุ่มเดียวกันนั่นแหละแต่ว่าแบ่งเป็นสี่สี่สี่หน่วยงาน
ค่ะ ค่ะ
หนึ่งคือกรมทางหลวง นะถนนสายหลักทั้งหลายเนี่ยโดยส่วนใหญ่อยู่ในทางมือของกรมทางหลวง
ค่ะ ค่ะ
ดูที่เครื่องหมายตราครุฑอ่ะถนนที่ไหนที่มีตราครุฑอยู่อ่ะนะก็เป็นถนนของกรมทางหลวง
ค่ะ
นะ จะผ่านหน้าใครก็ช่างนะผ่านบ้านเราก็ช่างนะแต่ถ้าเป็นถนนของกรมทางหลวงก็ถือว่าเป็นเข้าเป็นเจ้าของถนนอยู่นะ นะอย่าไปทำอะไรโดยพละการนะครับ กลุ่มที่สองคือกลุ่มทางหลวงชนบท
ค่ะ อืม
ทางหลวงชนบทเขาจะมีโลโก้มีตัวหนังสือเขาเลยทช นะทางหลวงชนบทอันนี้ก็ติดต่อหน่วย
ส่วนก็ส่วนใหญ่จะเป็นถนนสายรองตามหมู่บ้านตามอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่อ่า แต่แต่ต้องระวังเลยนะทชถนนสายรองก็จริงนะแต่บางเส้นเนี่ยโอ้โหหรูเลยใหญ่โตมหาศาลเลยนะบางเส้นนี่ดีกว่าถนนทางหลวงอีกนะผมไปเจอมาแล้วโอ้โหถนนทช
ค่ะ ค่ะ
สี่เลนก็ยังมีเลยนะครับ นะ กลุ่มที่สามเนี่ยเป็นถนนในสังกัดของท้องถิ่น ท้องถิ่นที่เป็นเจ้าของอยู่เดิม ไม่ว่าจะเป็นอบตเทศบาลอบจ
ค่ะ
กลุ่มนี้ก็ตามมีตามเกิดพูดง่ายๆนะฮะเป็นแอสฟัลต์มั่งเป็นยางมะตอยยางดำหรือเป็นคอนกรีตบ้าง กลุ่มที่สามกลุ่มที่สี่เนี่ยเป็นกลุ่มที่ มันเป็นลักษณะของ คนนอก หรือว่าเป็นของเอกชน
อืม ของเอกชนแล้วบางทีแบบพื้นที่ถนนแบบส่วนตัวส่วนบุคคล
หรือเป็นหน่วยงานที่ไม่ ใช่ใช่
ค่ะ
และรวมถึงถนนในสังในในการดูแลของกรมชลประทานด้วยนะ
ค่ะ
คุณเคยได้ยินข่าวไหมขับรถตกคลองชลประทานนะฮะ
อืม
นะถนนมันชำรุดอย่างเงี้ย
ค่ะอืม
พอเราไปตรวจเช็คดูว่าอ้าวถนนนี้ก็ไม่ใช่ของกรมทางหลวงไม่ใช่ของหลวงทางบกของชลประทาน
ค่ะ
วัตถุประสงค์เขาเนี่ยแค่เป็นคันคลองแต่ว่างบประมาณก็ไม่เลยถนนกลุ่มนี้ก็ยังมีปัญหาประมาณสี่กลุ่มใหญ่ๆ
อืม อืม
แต่ที่ที่แทรกอยู่ในสี่กลุ่มนี่คืออีกกลุ่มหนึ่งก็คือ
ค่ะ
ถนนที่ทางทางหลวงเออที่ทางหลวงชนบทโอนให้กับท้องถิ่น ตอนนี้ก็หลายแห่งก็อยากจะคืนจะตายอยู่แล้วเพราะว่าไม่มีงบปรับปรุงบำรุงรักษา อันนี้ต้องมีการใช้กลไกสปทนะย้ำนะฮะท่านท่านนายกอบตท่านนายกเทศมนตรีทั้งหลาย
ค่ะ
ถ้าถนนที่อยู่ในแลดูแลของท่านไม่ปลอดภัยหรือว่าไม่มีงบประมาณซ่อมแซมเนี่ย ท่านต้องรีบใช้กลไกสปทนะส่งสัญญาณขึ้นมาโดยเร็ว ให้ผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านเมืองได้รับรู้ คำว่ากลไกสปทเนี่ย มันมีกฎหมายรองรับ มันมีเวทีให้ท่านพูดคุยกัน ท่านสามารถเชิญหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง มาแล้วก็สามารถจัดทำแผนงบประมาณเสนอขึ้นมานะ
ค่ะ
ถ้าหน่วยงานท่านไม่มีงบเนี่ยท่านยิ่งจำเป็นต้องใช้กลไกสปท เพื่อให้ส่วนกลางรับรู้และจัดสรรงบประมาณไปให้ท่านทำ
จะได้มีการแก้ไขได้ทันเวลาแล้วก็ลดจุดเสี่ยงความเสี่ยงตรงนั้นลงไปด้วย
เพราะว่า ใช่เพราะว่า ปีที่แล้วเนี่ยผมจำได้ว่า ใช่กระทรวงมหาดไทยเคยจัดงบประมาณ
ค่ะ
ผ่านกลไกท้องถิ่นลงไปเนี่ยไม่น้อยเหมือนกันนะเรื่องการไปปรับปรุง
ค่ะ อืม
เพียงแต่ว่า ส่วนกลางเขาจะไม่รู้ถ้าเกิดคุณไม่ได้ส่งผ่านขึ้นมาและการส่งผ่านขึ้นมาเนี่ย ก็อย่าอาศัยแค่ว่ามีหนังสือจากอบตขึ้นมาฉบับเดียวอย่านะ
อืม
เพราะตรงนั้นท่านจะไม่ได้รับความสนใจเท่าไหร่ เว้นแต่ท่านใช้กลไกสปท ท่านมีคำสั่งแต่งตั้งท่านออกประกาศชัดเจนและท่านมีเวทีคุยกัน แล้วส่ง ข้อมูล ความต้องการของท่านขึ้นมาผ่านกลไกสปทอำเภอสปทจังหวัดเป็นขั้นเป็นตอนนะ ผมเองก็อยากเห็นกลไกนี้ทำงานอย่างเต็มที่เพราะว่ากลไกนี้สามารถจัดการได้ฮะคุณอมาครับแม้กระทั่งทางข้ามเนี่ย
ค่ะ อืม
ตรงไหนที่จำเป็นต้องปรับปรุงตรงไหนที่ต้องมีใหม่
ก็คือต้องเร่งเลยแล้วก็ใช้ใช้กลไกนี้เข้าไปจัดสรรงบประมาณในการแก้ไขปรับปรุงได้เลยโดยไม่ต้องรอ
ใช้กลไกสปท
งบประมาณที่ว่าแบบอย่างใหญ่หรือว่าอะไรที่มากมายสามารถที่จัดการได้เลย
ใช่ ใช่คือถ้าถ้ากลไกสปททำงานอย่างเป็นระบบเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ท่านก็ไม่ต้องกลัวว่าจะถูกตรวจสอบถูกเรียกเงินคืน
ค่ะ
เว้นแต่ท่านนายกไปสั่งเองเออเองนะปลัดอบตก็ไม่เข้าใจระเบียบ นะ เออาร์ก็พรุ่งนี้ก็ไปซื้อสีมาอย่างเงี้ยนะพาชาวบ้านไปทากันแล้วไม่เข้าใจแล้วท้ายสุดก็โดนสตงตรวจสอบ แล้วก็มาโวยวายในที่ประชุม
ค่ะ
บอกว่าทำไม่ได้
อืม
ก็สาเหตุเพราะทำไม่ถูกขั้นตอนไงนะ
อืมค่ะ
อยากให้กลับไปดูในกลไกสปทก่อน
ค่ะ
ว่ากลไกสปทเนี่ยเขาให้อำนาจหน้าที่ท่านอยู่สองเรื่อง ถ้าจริงใช้ใช้อำนาจได้สามสามสามทางนะ เอามาผนวกกันหนึ่งคือตามพรบป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย นะฉบับปีห้าสี่ ไปห้าศูนย์ ห้าสิบนะแล้วก็อันที่สองคือ ระเบียบสำนักนายกว่าด้วย ความปลอดภัยและแก้ไขปัญหาอุบัติเหตุถนนฉบับปีห้าสี่
ค่ะ
นะ แล้วอีกอันหนึ่งก็คือพรบบทบาทหน้าที่ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น สามอันนี้เอามาอ้างอิง ตั้งสปทอปทหรือตั้งสปทท้องถิ่นขึ้นมาได้เลย แล้วใช้กลไกนี้ในการพิจารณาแล้วส่งผ่านความต้องการแล้วใช้งบประมาณ นะซึ่งมันจะมีระเบียบรองรับเลยว่าใช้ใช้ยังไง จริงๆแล้วมีหนังสือ
ค่ะ
คู่มือคำแนะนำการใช้งบประมาณของท้องถิ่นเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องนี้โดยเฉพาะด้วยซ้ำนะลองติดต่อดูที่
ค่ะ ค่ะ
กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น
ค่ะ อันนั้นก็คือในเรื่องของข้อแนะนำต่างๆเกี่ยวกับท้องถิ่นหรือว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการที่จะไปศึกษาแล้วก็นำมาปรับปรุงแก้ไขแล้วก็ใช้งบประมาณอย่างถูกต้องในพื้นที่ตนเองเพื่อให้เรียกว่าถนนหนทางของตัวเองที่รับผิดชอบได้มีความปลอดภัยเพิ่มขึ้นที่สำคัญผอ.ค่ะอีกส่วนหนึ่งที่จะให้เรียกว่าสร้างความปลอดภัยที่เราหัวข้อของเราคือทางข้ามคนข้ามต้องปลอดภัยนั่นก็คือการบังคับใช้กฎหมายสูงสุดอย่างที่ท่านมทหนึ่งบอกเราต้องใช้บังคับกฎหมายเข้มจริงๆไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความเร็วบริเวณทางข้ามตรงนี้ก็ยังคงที่ต้องให้ความสำคัญด้วย
ก็จริงๆแล้วการบังคับใช้กฎหมายในประเทศเราเนี่ย
ค่ะ
ต้องใช้คำว่าอ่อนแอแล้วก็ไม่มีประสิทธิภาพมาโดยตลอดนะ
ค่ะ
ทั้งที่มีตัวบทกฎหมายนะ บางคนมาเสนอแก้กฎหมายอีกบางคนมาเสนอเพิ่มโทษเพิ่มอะไรเนี่ยผมก็ไม่ขัดข้องหรอก แต่ที่เป็นห่วงก็คือว่าไอ้ที่มีอยู่เนี่ยบังคับใช้หรือยัง
อืม
นะ อย่างการข้ามถนนเนี่ยถ้าชนคนบนเรือทางข้ามเนี่ย
ค่ะ
เดิมโทษมันปรับ หนึ่งพัน นะ ก็ไม่น้อยนะ หนึ่งพัน เนี่ยทำงานกี่วันก็จะได้เงินเนี่ยนะทุกวันนี้เงินก็หายากเนี่ย แต่ถามว่าจริงๆแล้วบังคับใช้หรือเปล่า
อืม
นะ
ค่ะ
เราอ่ะไม่ค่อยมีกลไกในการจะเฝ้าระวัง
อืม
รอให้เกิดเหตุมาแล้วก็ทำบ้างไม่ทำบ้าง นะ พอเกิดเหตุมา ก็ไม่กล้าจะลงโทษเขาอ้างว่าไปรังแกคนหาเช้ากินค่ำ นะ ประชาชนก็โวยวายเพราะว่า มันก็หาง่ายยากเงินผมว่ามันก็สมยอมกันหมดอ่ะ
ค่ะ
นะจนกระทั่งละเลยระเบียบ ที่จริงไงแค่หยุดให้คนข้ามมันก็จบแล้ว นะ
แล้วมันบอกว่าเห็นมีอีกแบบหนึ่งที่เขามีในเรื่องของการอะไรกันนะจำกัดความเร็วในเขตชุมชนหน้าตลาดหน้าโรงเรียนแท็กความเร็วเท่าไหร่ตรงนี้เรายังเขาเรียกว่ายังปล่อยอยู่ไหมคะหรือว่ายังเข้ม
ไม่ฮะไม่ปล่อยฮะมติครม.ก็ออกมาชัดเจนแล้ว ว่าได้ผ่องถ่ายอำนาจหน้าที่นี้ไปให้ แต่ละพื้นที่เนี่ยเสนอไปที่สปทจังหวัด นะแล้วให้คือแต่ก่อนเนี่ยเจ้าของถนนจะเป็นคนกำกับเองติดป้ายเองเป็นส่วนใหญ่
อืม ค่ะ อืม
ตอนนี้ ได้ผ่องถ่ายอำนาจนี้เนี่ยไปยังท้องถิ่นเจ้าของพื้นที่
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นอบตเทศบาลอบจหรือว่าสปทจังหวัดเนี่ยต้องเอามาคุยกัน
อืม
เสร็จแล้วแต่ละจังหวัดแต่ละพื้นที่ต้องกำหนดเองว่า
อืม
ตรงไหนจะให้วิ่งเร็วได้เท่าไหร่
อืมค่ะ
นะ กฎหมายไว้เขียนไว้สี่สิบกฎหมายเขียนไว้หกสิบ
อืม
อันนั้นเป็นไม่เกิน แต่เราเห็นว่ามันไม่เพียงพออาจจะปรับมาเหลือจากสี่สิบเหลือสามสิบก็ได้ ย้ำนะ แต่ว่าทุกจังหวัดต้องดำเนินการแล้วก็เสนอให้สปทจังหวัด
อืม
เป็นผู้พิจารณา
ค่ะ ค่ะ
แล้วออกระเบียบรองรับซะ
ค่ะ
แล้วแล้วหลังจากนั้นสำคัญที่สุดคือต้องแจ้งหน่วยงานที่เป็นเจ้าของถนนไปแก้ไขป้าย ถ้าตกลงว่าเหลือสามสิบก็ต้องสามสิบ นะแต่ที่สำคัญนะคุณอรุมามันอยู่ตรงที่ว่าแล้วจะบังคับยังไง
อืม เพราะว่าตรงหน้าตรงนั้นก็ไม่ได้มีเครื่องตรวจจับอะไรต่างๆเกี่ยวกับความเร็วของรถว่าขับเกินหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเราจะควบคุมแล้วดูแลความปลอดภัยตรงนี้ให้กับคนข้ามยังไง
ใช่ ในมติครม.เนี่ยในมติครม.ได้ระบุไปเหมือนกันว่า พื้นที่ใดที่มีความพร้อมย้ำนะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
สามารถติดตั้งกล้องวงจรปิด
อืม
นะ
อืม
สามารถติดตั้งกล้องตรวจจับความเร็ว
ใช้เทคโนโลยีเข้ามาช่วยนะคะค่ะ
นะ ใช้เทคโนโลยีเข้ามาช่วยแต่มติครม.ยังไม่เข้าใจอยู่อย่างหนึ่งว่าเจ้าของถนนเขายอมหรือเปล่า
อืม
นะ เพราะเพราะเพราะว่าเวลาจะเอาอะไรไปติดตั้งบนบนถนนเนี่ยเจ้าของถนนเขาว่าไง
ค่ะ อืม
ที่จริงอ่ะมติครม.ต้องสั่งการไปที่เจ้าของถนนเลย
ค่ะ ค่ะ
ว่าจะต้องดำเนินการหนึ่งสองสามนะ
อืม
แล้วก็ขณะเดียวกันให้ประชาชนเป็นผู้ที่ชี้เป้าเลยว่าต้องการที่ไหนอย่างไรนะ คือตอนนี้ ถ้าจะจำกัดความเร็ว เอาเรื่องความเร็วเนี่ยก็ต้อง ติดตั้งกล้องวงจรปิดแล้วก็ติดตั้งกล้องตรวจจับความเร็วเท่านั้น
อืมค่ะ
ผมคิดว่ามันถึงจะมีโอกาส ในการจะไปพึ่งตำรวจการจะไปหวังให้คนมายืนไล่ตรวจจับเอากล้อง speed camera ไปยิงเนี่ย
ใช่เพราะตอนนี้เขาแบบเออใครส่งรูปใครใครส่งรูปคนทำผิดอ่ะมารับรางวัลอะไรต่างๆก็ยังคงแบบเขาเรียกว่าออกหลายมาตรการเพื่อช่วยกันป้องปรามอะค่ะ
ใช่ ไอ้พวกกล้องพวกนั้นมันทำได้อย่างอื่นนะแต่ว่าความเร็วนี่มันไม่ได้หรอกความเร็วต้องอาศัยหลักฐาน
อืม ค่ะ อืม
นะ จอดรถผิดนะหรือว่าไม่เปิดไฟหรือว่า
ค่ะ
สับปาเจนไฟพวกนี้ใช้กล้องได้อยู่นะ แต่แต่ที่จริงแล้วสังคมนะไม่ควร ไม่ควรจะต้องเผชิญหน้ากันในลักษณะที่เรียกว่า อีหลักอีเหลือเท่าไหร่นะ ถ้าเรามีระบบที่ดีพอ ถ้าเรามีกล้องวงจรปิดที่เป็นของทางราชการ
ค่ะ
แล้วก็เชื่อถือได้
อืม
มีหลักฐานชัดเจน ไม่ต้องไม่มีข้อกังขาสอง
นะคะติดไว้ทุกที่มีมาทางม้าลายทางข้ามทางแยกอะไรแบบนี้แล้วก็เรามาพิสูจน์กันที่กล้องเลย
อ่า อ่า มันไม่ใช่ว่าประเทศไทยไม่มีปัญญาซื้อนะจะบอกให้ ผมเดินทางไปทั่วประเทศนะ
ค่ะ
ผมเห็นท้องถิ่นหลายแห่งซื้อกันเต็มไปหมดเลยติดตั้งกันเพียบเลยเพียงแต่เราซื้อของที่
ค่ะ
ซื้อมาติดตั้งแล้วไม่มีคุณภาพ
ค่ะ
แล้วก็ไม่ได้รับการดูแลนะติดแล้วติดเลย นะซื้อของราคาแพงแต่ได้ของราคาถูกอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ stand alone คือไม่เชื่อมโยงข้อมูลไม่ถูกนำมาใช้
ค่ะอืม
ผมเห็นแล้วก็สังเวชเหมือนกันบางจุดนะฮะ ให้คนมานั่งเฝ้าหน้าจอแล้วก็ รอว่ามันเกิดเหตุเมื่อไหร่เข้ามาเปิดดู จริงๆแล้วเรามีซอฟต์แวร์ตัวหลายตัวแล้วที่จะเอามา
ค่ะ
เอามา detect หรือเอามาตรวจจับได้เลยครับ แล้วก็สามารถใช้ real time นะตลอด ยี่สิบสี่ชั่วโมง
ค่ะ
นะ แล้วใช้ของคุณภาพราคาที่ไม่แพงนะ ราคาไม่แพงเนี่ย คือถ้าเป็นภาคเอกชนซื้อเนี่ย ไม่เกินหนึ่งหมื่นเราได้ของอย่างดีเลย ถ้าเป็นภาครัฐซื้อเนี่ยสามหมื่นก็ยังได้ของห่วยๆอยู่เพราะนั้นมันก็เลยกลายเป็น
ค่ะ
เป็นสิ่งที่เราต้องมากำกับดูแลเรื่องการใช้จ่ายงบประมาณตรงนี้ด้วยนะ
ค่ะ ก็เหมือนว่าต้องช่วยกันค่ะ
อีกอันหนึ่งนะ มทหนึ่งเขาย้ำให้ลงโทษสูงสุด
ใช่ค่ะ
ผมได้แชร์ นโยบายนี้ไปยัง เฟซบุ๊ก อยู่นะ
ค่ะ
แจ้งไปยังผู้ว่าราชการจังหวัด
ก็สามารถติดตามได้ติดตามได้ของ Facebook ของสำนักงานเครือข่ายลดอุบัติเหตุนะคะสำหรับท่านที่อยากต้องการข้อมูลเพิ่มเติมนะคะมาถึงช่วงสุดท้ายผอ.ค่ะอยากให้ผอ.ฝากถึงผู้ขับขี่และคนใช้รถใช้ถนนร่วมกันที่อยากจะให้ความสำคัญกับการข้ามทางม้าลายหรือว่าการข้ามทางเท้าของคนเดินเท้าอะค่ะ
อืม ใช่ ครับ ก็อยากฝากไปถึงทุกคนนะครับที่ใช้รถใช้ถนน
ค่ะ
ไม่ว่าจะเดินเท้าไม่ว่าจะขับรถเก๋งรถยนต์มอเตอร์ไซค์รถบรรทุกทุกคนน่ะต้องการความปลอดภัย นะรถใหญ่ก็เหมือนกันนะถ้าคุณเสียหลักคุณไม่ปลอดภัยคุณสูญหายสูญเสียมหาศาล
ค่ะ
นะวันนี้ ได้เวลาแล้วถึงเวลาแล้วนะต้องช่วยกันนะครับ ช่วยกันที่นี้หมายถึงว่าช่วยกันทำให้สถานการณ์บ้านเมืองในเรื่องความปลอดภัยมันดีขึ้น
ค่ะค่ะค่ะ
ปล่อยให้แต่รัฐฝ่ายเดียวนะอย่าให้เขามาไล่จับไล่จี้นะ
ค่ะ
ทุกคนมีสติปัญญามีมันสมองนะคิดได้แล้วนะหยุดให้คนข้ามเถิดครับ
ค่ะ ค่ะ
เพื่อเฟื้อคนข้ามถนนเขาเขาเป็นคนเปราะบาง
ค่ะ
ประกาศมีมารยาทนะอย่าบีบแต่แต่ไล่เขานะครับ นะ
ค่ะก็ขอขอบคุณนะคะขอบคุณผอ.ด้วยนะคะขอขอบคุณนะคะผอ.ในเรียกว่าฝากความห่วงใยให้กับผู้ฟังรายการแล้วก็ผู้ชมที่รับชมทุกช่องทางนะคะมาถึงสุดท้ายของรายการแล้ววันนี้หมดเวลาลงแล้วค่ะนะคะทุกท่านเดี๋ยวพบกันใหม่ในครั้งต่อไปกับเราสองคนและรายการคลื่นชุมชนคลื่นชุมชนถนนปลอดภัยที่จะนำเรื่องราวสาระเกี่ยวกับความปลอดภัยทางถนนมาฝากกันนะคะสำหรับวันนี้หมดเวลาลงแล้วเดี๋ยวสามารถติดตามได้นะคะทาง
ก็ ขออนุญาตฝากทุกท่านครับ
Facebook สำนักงานเครือข่ายลดอุบัติเหตุช่องทาง YouTube เครือข่ายลดอุบัติเหตุและสถานีโทรทัศน์ช่อง สามสิบเจ็ด เอช ดี และรวมถึง วิทยุนี่แหละค่ะนะคะของสมาคมสื่อช่อสะอาดสามารถติดตามได้ทุกช่องทางนะคะ วันนี้ค่ะเราสองคนต้องขอขอบคุณทุกท่านทุกการติดตามนะคะสามารถติดตามได้นะคะทุกสัปดาห์กับคลื่นชุมชนถนนปลอดภัยสำหรับวันนี้เราสองคนต้องไปแล้วพบกันใหม่ในครั้งต่อไปสวัสดีค่ะ